ถ้าคุณชอบเติมเกม แต่เบื่อ rate ราคาแพง โดนโกงหรือรอแอดมินเป็นวัน ผมขอแนะนำกลุ่มไลน์ร้านเติมเกม rate ถูกที่สุด TCR Top Up กลุ่มนี้รวมทั้งลูกค้าและพ่อค้าแม่ค้าไว้ครบ เติมไวราคาถูก คนขายเชื่อถือได้ ตอนนี้เปิดเข้ากลุ่มฟรีเพียงพิมพ์รหัสเข้ากลุ่ม TCR Top Up หรือถ้าคุณอยากเปิดร้านของตัวเองในกลุ่ม สมัครเป็นร้านค้าได้เลย จ่ายครั้งแรกแค่ 399 บาท ได้สิทธิ์ขายในกลุ่มทันที เดือนถัดไปแค่ 99 บาทเท่านั้น และถ้าคุณเคยซื้อสูตรเติมเกมจากผมมาก่อน สมัครเป็นร้านค้าได้ฟรี 1 เดือน เดือนต่อไปจ่ายถูกลงพิเศษแค่ 79 บาทเท่านั้น สมัครได้เลยผ่านลิงก์ใต้คลิป หรือสแกน ID Line TCR Thailand Top Up เติมไว rate ถูก
สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่กันใน map Arm wrestle Simulator นะครับ ซึ่งเป็น map ที่เราต้องมาฝึกซ้อมยกอะไรยก weighting แล้วก็ต่อยกระสอบทราย จากนั้นเราก็จะมางัดข้อกับเราอะไรก็ไม่รู้บูลลี่ครับผม เราต้องงัดข้อ bully teacher แล้วก็ไปถึงแชมเปี้ยนนะครับผม ซึ่งอันดับแรกที่เราต้องทำก็คือการไปยก weighting ก่อนนะผมไป training ก่อน เอาไม่ได้ต้อง3 strength นะครับผมเดี๋ยวเรามาซ้อมต่อยกระสอบทราย เอาไม่ได้ เราจะต่อยกระสอบทรายเพื่อให้ได้ knuckle มานะครับผม เดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับผมบูลลี่ครับผม ดูซิจะไหวหรือเปล่า พร้อมนะ let's go เรียบร้อยผมบูลลี่โดนผมจัดการเรียบร้อยได้มา3 win นะครับผม จากนั้นเดี๋ยวเรามาวัดกับคุณครูกันเลยนะผมว่าเราจะไหวหรือไม่ let's go ชิวๆครับผม 15 win จากนั้นเราก็จิมเจอแบบวัยรุ่น gymer นะครับผม อะไรก็ไม่รู้อีกละ 5,000 strength จะไหวเปล่า ผมว่าไหวว่ะ แต่ไม่ไหวละ ไม่ไหว ไม่ไหวว่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันที่ store ก่อนเลยมีอะไรบ้าง อะไรอะ399 Robux Octopi อย่างก่อน ผมอาจจะไม่ได้เติมให้ดูเยอะมากผมว่าไม่ค่อยมีตังค์ในช่วงนี้ 29 Robux ผมซึ่ง game pass ในแบบนี้ไม่แพงเลย แต่ตังค์ก็ไม่มีเหมือนกัน จัดมา1อัน จากนั้นเอาเป็นคูณ2 power ไม่พูดพร่ำทำเพลงผมจัดมาก่อนเลย game pass เพื่อเพิ่มความเล่นง่ายนะครับผมคูณ2เอามาให้หมด ตังก็หมดเหมือนกันนะครับผม เรียบร้อยผมจัดมาเรียบร้อย มาลองวัดดวงกันว่าเราจะโชคดีหรือเปล่าสุ่ม spin let's go เฮ้ย เอาไม่ได้ไม่ได้ อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เราขาดแคลนเพชรมากเลยอยากได้เพชร เดี๋ยวไปดูกันไข่แรกผมฟองแรกเท่าไหร่ ใช้1ถ้วย ลองสักฟองหนึ่งก่อนครับผม ได้เป็น Angry Bird มาครับผม อันนี้ใช้3 5ใช้5ตอนนี้เราได้ 30,000 ละ อันนี้ใช้ 500,000 มาอีกรอบหนึ่ง อ๋อตัวคลิกอันนี้ เรียบร้อยผมชิวๆ ไข่ที่แพงที่สุดในด่านแรกนะครับผม125ถ้วย จัดไป1ฟอง ได้เป็นแกลดเมดมานะครับผม เราก็ EQ Base ไปก่อนเลยคูณ 3.5 กับคูณ 3 ก็คูณ 2.1 มี reward รับ reward ก่อน ครับผมตอนนี้เราได้เป็น 500,000 biceps แล้วเดี๋ยวเรามาวัดกับแชมเปี้ยนกันเลยครับ ชิวๆเหมือนเดิมครับผม ได้มา 1,800 win กับ อะไรอะ magic อุ้ยคูณ3คูณ 9.5 ผม ใช้เลยครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันด่านต่อไปผม Defeat Champion Let's go เกมนี้มี rebirth ด้วยลืมดูเลย เดี๋ยวเรา rebirth กันก่อนเลยใช้ 25 win reset ใหม่หมด โอเคผม rebirth ได้ประมาณกี่ครั้งไม่รู้ คูณ 75% อันนี้ก็จะมี Scrap Trader ผมงั้นกับข้อกับ Trader แล้วก็ Cyber Cop Cyber Ascent Ripper Dog อันนี้อะไรนะ AI ผม ไหวละ ชิวๆครับ เดี๋ยวเราสุ่มอันนี้เลยครับผม ดูซิมันจะออก 2% ไหม เฮ้ย อะไรอะ ออก 30% ตกใจหมด หมุนเอก ได้มีทิก ของฟรีผมของแจกฟรี โอ้โห ของฟรีมันดีกว่าไอ้สุ่มอีกอะ เดี๋ยวเราใช้เลย Cybercop Easy ครับผมเราได้มารุดขี้คืออะไรอะ3 Robux เอ้ยอะไรอะ จัดเลยผม Event Egg Uncommon โอ้โห คูณโคตรเยอะ 3 Robux นี่คืออย่างคุ้ม มาเลย Cyber Accent Easy ครับผม นี้ Ripper Dog 3 billion เอ้า ไม่ไหวหรอ เอา ชิวๆครับ แขนกระบองเพชร ต่อไป ลูกุย AI ต้องใช้100 billion ฟาร์มแป๊บเดียวครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมได้ฟาร์ม biceps จนได้มา 100 billion เป็นที่เรียบร้อยแล้วผม เดี๋ยวเราไปสู้กับบอสกันเลยครับผม ลูกุย AI นะครับผม ดูซิว่าเราจะไหวหรือเปล่า ไม่ไหวอีกเหรอ เดี๋ยวนะ ใช่เหรอ แป๊บหนึ่งอีกรอบหนึ่ง 45 billion ผมมี 100 billion แต่ไม่ไหว ไม่ได้การแล้วครับทุกคน ผมว่าเราต้องมีตัวช่วยอีกนิดนึงนะครับผม จัดอันนี้ก็เลย 10 ฟอง Natural Egg นะครับผม ดูสิว่าเราจะได้อะไร Exclusive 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 สิ175มันคืออะไรอะ175% ก็คือมันจะบวก 100% ของตัวที่เยอะที่สุดหรอ น่าจะใช่นะผม Easy ครับผม ไปดูอันดับต่อไปครับ ด่านชายหาดนะครับผม ซึ่งเราจะต้องฝึกซ้อมเพื่อไปสู้กับเราโจรสลัดนะครับผม ก็จะมี Coconut Fat Pirate Mermaid แล้วก็ Friendly Shark แล้วก็ Kraken Boss นะครับผม ใช้เท่าไหร่นะ Kraken 1 QA มีอะไรให้ช้อปปิ้งอีก เออเราลืมใช้นี่เลย คูณ 2 อันนี้เขาแจกฟรีนะครับผม ไม่ต้องเติมโบนัส เรียบร้อยครับผม ได้มา 56 ล้าน ง่ายๆเหมือนเดิม Easy ครับ คลาเคลนครับผม แต่มันขึ้นมาแป๊บเดียวอะไม่ไหว โอเคผมไหว ได้มา1 key กับ100 billion win นะครับ เดี๋ยว rebirth กันก่อนเลย เพิ่มเปอร์เซ็นต์อะไรก็ไม่รู้นะผม ก็ได้กุญแจมาสุ่มกล่องนะครับ อีก1ดอก บวก 320% ครับผม เอาไปด่านต่อไปเลยครับผม ด่านนุกเลอร์อะไรก็ไม่รู้อีกแล้ว ซึ่ง ไปดูบอสกันเลย อันนี้ 500 trillion QA แล้วก็ QA QA จากนั้นก็ 194 QA เป็นมูแทงคิงนะครับผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตฟาร์มแบบรวดเร็วทันใจครับผม สู้กับบอสเลย อาร์ไทเกอร์อะคูณ 75,000 นะครับผม เดี๋ยวเราจัดเลย 10 ครั้ง 5 Robux Let's go แล้วเราก็ spin all เลยเฮ้ย ได้มาตัวหนึ่งครับผม แต่มันไม่ขึ้น 52 โอเค อันนี้ไม่น่าไหว ผมเจอพี่บักชิวครับผม 281 QA เอ้ย 228 QA Easy หัวจะชิว โอเค ชิวๆครับผม หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าไปได้ครับ ไหนดูบอสก่อนเลยดับแรก Primal 62 QA Dino 150 275 แล้วก็ 1.2 QI แต่ว่ามันขึ้น 300 นะครับ Dino 127 เราเจสนะครับผม นักขุดเหมือง 2 IQA ไหวเหมือนเดิม เหมือนเดิมโอโจด้วยนะครับผม 591 ไม่น่าไหวอันนี้ โอ้ยเหมือนจะไหว เหมือนจะไหว เหมือนจะไหว อีกนิดนึง สวยงามแต่แปลกๆ โอเคได้แล้ว ไงนี่ แสดงว่าตอนนี้เราก็ไหวเหมือนกันนะผม โอเค 500 QI ตอนนี้เรามี SX ก็ไปได้เลยครับ เรามันข้ามรุ่นละ นี่น่าสนใจ 5 Robux ได้โดนัทมา7อันแล้วก็ฟรี ฟรี ฟรี โอ้โห แจกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย 9.3 QI อ๋อ เรามีคูณ2ก็ว่าอยู่ มันขึ้นช้ามากอะตอนเนี้ย โอเคผม 25 Robux สุดท้าย เรามาดูกันว่ามันจะช่วยผมให้สักแค่ไหน ฟรีผม 3 QA เองเหรอ คุ้มไหมเนี่ย 20 Robux ไม่น่าคุ้ม 147 SP ไปด่านต่อไปได้เลย เอ้าไม่ได้เหรอ ฮะ เอ้าผมก็มี อันนี้ต้องการ 50 แต่ผมมี 147 แต่ไปไม่ได้ อ๋อ ผมต้องชนะไอ้ตัวนี้ก่อนถึงจะไปได้ก็ว่าอยู่ ไม่ไหว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะผม ดูเหมือนว่าจะฟาร์มไม่ไหวเพราะว่ามันใช้เวลานานมากผม แล้วเจอกันใหม่ See you again next day เชื่อผม